โอเค เริ่ม
เริ่มแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวนะเราเราจะพูดอะไรมั่ง
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ
สวัสดีครับผมขิงครับ
วันนี้เราอยู่กับ เรามีชื่อรายการแล้วใช่ไหมขิง
เรามีชื่อรายการแล้วคราวนี้เรายังไม่มี
ฮะ ชื่อรายการเราชื่อว่า
Space Bar
Space Bar นะคอน
ต้องต้องแบบ Space Bar ฮิวอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเราเรามาอธิบายคอนเซปต์รายการของเราก่อนดีกว่า
อ๋อไม่ต้องโอเค
เพราะบางทีคือคอนเซปต์รายการเราอาจยังหลายคนอาจยังไม่เข้าใจคอนเซปต์รายการเรา
โอเค อ่าอ่า ก็คือจริงๆตอนที่ถ่ายครั้งที่แล้วอ่ะเรายังไม่มีชื่อรายการเนี้ยอยู่ในหัวเลยจนกระทั่งพอซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้คิดจะให้ไอรายการเนี้ยแบบออกอากาศจริงด้วยซ้ำแต่ว่าโปรดิวเซอร์เราเห็นแล้วเขาชอบเขาก็เลยแบบว่าเอาเลยปั้นเลยปั้นเลยออกมาแล้วก็มาคิดชื่อรายการทีหลังทีเนี้ยไอ้คำว่า
อ่าใช่ อ่า อ่า
Space Bar เนี่ยมันมายังไงก็มันมันเป็นปุ่มที่เรากดเวลาเราเว้นวรรคเนาะ
อ๋อไอ้ตรงตรงกลางของคีย์บอร์ดใช่ไหม
อ่าก็คือแบบเราพิมพ์พิมพ์ทำอะไรปุ๊บที่เราจะพิมพ์อ่ะแล้วเราก็เว้นวรรคแปะแปะแปะ
อ่าเว้นวรรคแปะแปะแปะอยู่ใกล้นิ้วโป้ง
อ่า คอนเซปต์ก็คือรายการเนี้ยคือเราทำอะไรกันที่เป็นเป็นสิ่งหลักที่เราจะทำแล้วกันอย่างคราวที่แล้วอ่ะเหมือนเราเราเราไปถ่ายรายการเอาแท็บอ่า
อืม เราก็อัดหลังเอาแท็บ
อ่าก็คือวันนั้นเราไปทำอะไรบางอย่างกันแล้วเราก็มีเวลาเหลือเราก็มาอัด
อ่า อัด Space Bar โอเค
Space Bar
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่
ที่นี่คือที่ไหนก่อนดีกว่า
ต้องถามก่อนต้องถามก่อนที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ตรงนี้คือโรงแรม Royal River
เอ้ยมันมีอะไรพิเศษอะที่เนี่ย
มันมีชิดโฮ
เฮ้ยชิดโฮอ๋อของพี่ชิด
ของพี่ชิด
อ่า
ก็คือ
เอาแล้วแล้วเรามาทำอะไรที่ร้านพี่ชิดอ่ะ
โอเค ที่เนี่ยคือชิดโฮก็คือเป็นร้านใหม่ของพี่ชิดเราเราจะพูดว่ามันเป็นร้านขายเครื่องดื่มแล้วกัน
อ่า อ๋อ อ่าร้านขายเครื่องดื่มเนาะร้านขายเครื่องดื่ม
อ่าเราขายเครื่องดื่มประเด็นก็คือโอเควันวันนี้เราไม่ได้โฟกัสที่เครื่องดื่มแต่ว่าวันนี้เราสองคนกับพี่เดชาซึ่งจริงๆก็คือต้องพูดว่าเป็นพี่เดชากับเราสองคนมากกว่าว่าพี่เดชาเป็นตัวหลัก
ใช่ ใช่
เรามาที่นี่เพื่อที่จะมา set up ระบบรับ Lightning
อ่า
ให้กับร้านชิดโฮกัน
เอออันนั้นแหละคือมันเป็นแบบออฟไลน์ผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะคือมันทำงานยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะก่อนก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นบางทีอาจจะมีคนสงสัย
อ่าอ่าอ่าโอเค
เพราะว่า ก็คือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนก่อนที่เราจะอัดเพราะเราไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกอากาศเมื่อไหร่
อ่า เออใช่
แต่ว่าสองสาม วันก่อนที่เราจะอัดเนี่ยพี่เดชามาโพสต์ลงในกลุ่มต่างๆก็คือมันมีทั้งสามกลุ่มอ่ะมี Lightning Marketplace มีสยามมิตร
อ่าครับ
Bitcoiner มี
อ่า
Lightning Node Runner ว่าเราก็เห็นในรูปกันแบบเป็นเครื่องหน้าตาประมาณนี้อยู่ในมือได้ถือได้อะไรเงี้ย
อ่าหน้าตาวันนี้
แล้วก็มีปุ่มมันที่คิดเลขแล้วก็มีจอเล็กๆแล้วก็คนก็สงสัยว่า
อ่า
มันทำอะไรได้
เออ
เพราะว่าพี่เดชาแกก็โฆษณาว่ามันใช้งานแบบออฟไลน์ได้
เออใช้งานแบบออนไลน์ได้
มันใช้เป็น POS ได้ มันใช้เป็น เอ ที เอ็ม ได้ มันใช้เป็น
โอ้ใช้เป็นเอ ทีเอ็ม ได้ด้วย
Hardware Wallet App ก็ได้ คือแบบ
โอ้
อะไรมันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นเออ
สารพัดประโยชน์เนาะ เออ
ทีนี้ก็เลยก็เราก็เราก็ค่อนข้างสงสัยเมื่ออ่าเมื่อวันอังคารก่อนที่เรามี talk กันใน Discord
อ่า
เราก็มีการตั้งข้อสงสัยกันว่ามันทำงานยังไง มันทำงานยังไงว่าคิดคิดไม่ออก
เออ เออคิดไม่ออกจริงว่ามันทำงานยังไงแต่วันเนี้ยวันเนี้ยพี่เดชามามา
เออ
set up ให้พี่ชิดใช่ไหม
ใช่ ก็คือเครื่องที่แกมี demo ในมือแกเอามาให้พี่ชิดแล้ว ตอนนี้เป็นของพี่ชิดไปแล้ว
อืม เอาไปของพี่ชิดไปแล้วเขาเขาก็เคลียร์กันเลยอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ ก็คือซื้อซื้อต่อจากพี่เดชาได้แหละ
<laughs> เขาเรียกเครื่องเครื่อง demo เครื่อง demo
อ่า เครื่อง demo ก็
เอ้ยแต่อย่างนี้ก็ก็จะบอกว่าพี่ชิดเป็นหนูทดลองได้ไหม
ก็พูดอย่างนั้นก็คือไม่ผิด ก็คือถูกกันแหละ โอเค หลักๆวันนี้ก็จะบอกว่า อ่ะรายการ Space Bar มันคือรายการการเว้นวรรคจากช่วงรายการหลัก
อ่า
และช่วงรายการหลักของวันนี้ก็คือการมา set up POS ด้วยไอ้เครื่องนี้ให้กับกับร้านชิดโฮ
ร้านชิโทที่นี่
ใช่ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้เราเราลองพยายามถ่าย set up ตอนที่สอนพี่ชีใช้งานเรื่องนี้แล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ที่จะเอาคลิปนั้นมามาเพื่อสอนต่อ เพราะว่า
อ่าเสียงเสียง ambient ค่อนค่อนข้างจะแทรกเยอะเพราะอีกอย่างเสียง ambient ส่วนมากจะเป็นเสียงเพลงเนาะ
เสียงเพลง เสียงเรือ
<laughs>
เสียงคนจอแจจอแจที่คุยอยู่นี้
อ่า
และจริงๆ ตอนนี้เราก็ต้องรีบอัด เพราะว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยจะมีดนตรีสด ตอนนี้อาจจะหนึ่งทุ่มแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเอาเป็นเอาเป็นว่าเราแข่งกับเวลาอ่าเพราะงั้นก็คือเดี๋ยวไอ้เรื่องที่ว่าเครื่อง
เราแข่งกับเวลา
POS เครื่องนี้มันทำงานยังไง ใช้งานยังไง set up ยังไงเนี่ย คงจะเป็นวันหลัง
อ่าเดี๋ยวอันนั้น
เป็นวันหลังแล้วกัน
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทำกันอีกทีแล้วตอนนี้คือคุยกับพี่เดชาไว้แล้วว่าเราต้องถ่ายตรงนั้นอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็น
ใช่
Presentation ของพี่เดชาเองด้วย
ใช่ ก็คือสอนสอนในการใช้งานไอ้เครื่องเนี้ย
อ่า อ่ะแต่จริงๆเราอาจจะขอพี่เดชามาลงในช่อง Right Shift ด้วยก็ได้
ก็คิดว่าคงเป็นอย่างนั้นนะ
อ่าใช่
อ่าก็ก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพี่เดชาตอนนี้แกไม่ได้มีมีช่องทาง YouTube เป็นหลักของเรา แกก็คงเอาคลิปมาฝากไว้ที่
อ่า
Right Shift นี่แหละ
อ่ามามาฝากไว้ที่เราเนาะ
โอเค แต่หรือหรือถ้าเป็นมันเป็นอย่างอื่น เราก็เราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าไอ้คลิปอย่างเงี้ยมันไปลงอยู่ที่ไหน
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ่ะเราเรามาเรามาพูดถึงไอตัวเครื่องกันดีกว่า
คือคือเราจะลงหลักการทำงานกันในคลิปนี้เลยใช่ไหม
คร่าวๆคร่าวๆดีกว่าคร่าวๆแล้วแล้วให้ค่อยให้คนที่สนใจไปตาติดตามคลิปที่เป็นสาธิตในการละเอียดอีกทีหนึ่งที่เราจะทำภายหลังในของพี่เดชาเดี๋ยวเรารอนัดรอบวันกันอีกทีหนึ่งก่อน
คร่าวๆโอเค โอเค โอเค ได้ ถามว่ามันทำงานยังไงเหรอ ก็คือไอ้เครื่องตัวเนี้ย มันไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต
อ่า
แต่ว่ามันมีหน้าที่ในการออก invoice ซึ่งจริงๆไม่ใช่ invoice มันน่าจะน่าจะต้องเรียกว่าเป็น แอล เอ็น ยู อาร์ แอล มากกว่า ก็คือเครื่องเนี้ยมันมัน gen คิว อาร์ code ออกมาได้
อ๋อมัน gen คิว อาร์ code ออกมาใช่ไหม
ใช่
คือแล้วและการที่จะ set up เครื่องเนี้ยมันเราต้อง set up ผ่านอะไรอ่ะ
setup ผ่านอะไร ก็เอาไอ้เครื่องเนี้ยมันจะมีสาย ยู เอส บี แล้วก็เสียบ
อ่า
เข้าเครื่อง แล้วก็เราเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่ที่มันให้บริการตัวนี้
เข้าเครื่อง อืม
ก็คือเราเราพิมพ์เข้าไปใน Google Chrome เนี่ยแหละพิมพ์เข้าไปในเบราว์เซอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็เสียบเข้าเครื่องปุ๊บ
อ่า ครับ
มันก็จะเจอว่าเราเสียบไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยไว้กับคอมเรา มันจะ detect เจอ
นะ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะการที่เราเซตค่าผ่านในหน้าจอเบราว์เซอร์ตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นการอัดอ่าอัดข้อมูลที่เราใส่อะเข้าไปในเครื่องตัวนี้
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเป็นการเอา key อ่ะใส่เข้าไปในเครื่องนี่ key ตั้งต้นอ่ะ
อืม
อ่าเป็นการเซตค่า และหลังจากนั้นพอถอดมาปุ๊บอ่ะไอ้เครื่องเนี้ยมันก็จะมี key ตรงกับที่เราเซตไว้ใน P A แอล เอ็น Bit
อ๋อเราต้องใช้ แอล เอ็น Bit ด้วยใช่ไหม
ใช่ นี่คือแปลว่าเราข้ามขั้นใช่ไหมโอเค
อ๋อ
เอากลับมาก่อน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เราต้องมี แอล เอ็น Bit Wallet ก่อน
อ๋อ แอล เอ็น Wallet อย่างไอครั้งที่แล้วที่เราทำ
อ่า ใช่
ไอ Lightning Card กัน
ใช่ ก็คืออันนั้นเลย แล้วก็มันจะเป็น extension อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า แอล เอ็น ยู อาร์แอล
P
POS
อ๋อไอตัว
อ่า
แอล เอ็น ยู แอล POS
ใช่ ก็คือเราก็ไปสร้างเหมือนสร้าง แอล เอ็น ยู อาร์ แอล สร้างอะไรเงี้ยกดสร้างขึ้นมาปุ๊บเราก็ได้โค้ดมายาวๆ
อ่า
แล้วไอ้โค้ดนั้นอ่ะ อย่างที่บอกเข้าไปที่อีกเว็บหนึ่ง แล้วก็เอาโค้ดนั้นไปใส่แล้วให้มันยิงไอ้โค้ดนั้นอะลงไปในเครื่องที่เป็น
อ๋อ
device ตัวนี้
อ๋อแล้วก็เครื่องนี้ก็เป็นออฟไลน์แล้วก็สามารถไอ้ run ผ่านไอ้ลิงก์ตัวนั้นคืออ้าวแล้วถ้ามันออฟไลน์อ่ะแล้วมันจะทำงานยังไงคือถ้าคนสแกนจ่ายมันได้เหรอ
ก็เพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันไม่ได้เป็นคนที่ติดต่อกับ node ของเราไง
อ๋อ
ก็คือเวลาเราใช้อ่า แอล เอ็น Bit Wallet ใช่ป่ะ แอลเอ็น
อ่าใช่ครับ
Bit เนี่ยมันจะต้องเกาะอยู่กับ node Lightning สัก node หนึ่ง
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ซึ่งอย่างผมก็จะใช้ของพี่เดชา
อ่า
ของพี่อาร์มก็จะใช้ของ
ก็ใช้ของแอล เอ็น Bit โดยตรงเลย
อ่าใช่ เพราะงั้นก็คือเวลาที่เราสร้างโค้ดขึ้นมาแล้วเซตค่าให้มันตรงกันเนี่ย แล้วไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องที่อยู่ในมือเราเนี่ย device ตัวเนี้ย พอมันออกไอ้ คิว อาร์ code มาเนี่ย เมื่อมือถือของลูกค้ามาสแกน มือถือของลูกค้าซึ่งต่ออินเทอร์เน็ตอยู่อ่ะ ก็จะคุยกับ
อ่า
node ที่เป็นต้นทาง
อ๋อคุยคุยกันหน่อยต้นทางสมมติคือสมมติผมใช้
อย่าง
Wallet of Satoshi นะ
อ่าสมมติใช้ว่าสถิ
อ่ะผมสแกนจ่ายแบบไอ้สมมติผมซื้อเครื่องดื่มสามสิบบาท
สามสิบบาท
อ่ะเขาอ่ะคีย์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้น คิว อาร์ code ให้ผมสแกนแล้วผมสแกนจ่าย payment เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วมันไปอ๋ออันนี้คือหมายความว่ามันใช้ฝั่งออนไลน์จากฝั่งผมแทนใช่ไหม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้อะสมมติมันมาลองจำลองสถานการณ์นี้ก่อนผมเป็นร้านค้า
ตก อ่ะ อ่ะ
ผมเป็นร้านค้านะอ่ะผมมี
ขีดไปร้านค้า
แอล เอ็น Bit Wallet แล้วผมก็สร้างโค้ดตัวเนี้ย แล้วเอามาใส่ไว้ใน device ของผม
อ่า
นะพี่อาร์มเดินเข้ามา พี่อาร์มเดินเข้ามาขอซื้อเครื่องดื่มมูลค่า
อ่า
สามสิบ บาท อ่ะผมก็จิ้มเข้าไปในเครื่องนี้ว่าผมจะขายให้พี่อาร์มเป็นมูลค่าสามสิบบาท
อ่าสามสิบบาท
มันก็จะแปลงเป็น คิว อาร์ code มา คิว อาร์ code เนี่ยจะบอกโทรศัพท์ของพี่อาร์มว่าต้องไปคุยกับ node ที่ไหนและไปคุยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
อ่า
อ่า พอพี่อาร์มสแกนปุ๊บพี่อาร์มใช้ wallet อะไรนะ Satoshi
Wallet of Satoshi อ่า
แอป Wallet of Satoshi ในเครื่องพี่อาร์มก็จะยิงสัญญาณไปที่ node ของพี่เดชาที่ผมเปิดบัญชี แอล เอ็น Bit เอาไว้
อ๋อ
โดยที่ โทรศัพท์พี่อาร์มก็จะไปบอกว่า อ่า node ของพี่เดชาครับ ผมต้องการจะจ่ายเงินให้คุณเป็นมูลค่าสามสิบบาท
อ่า
อ่า node ของพี่เดชาก็บอกโอเคสามสิบบาทนะ ก็เอาสามสิบบาทเนี้ยแปลงเป็นซาโตชิ
อ่า
แปลงอัตราแลกเปลี่ยนโดยใช้อัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
real time
อ่า
แล้วพอออกมาเป็น จำนวน sat ปุ๊บก็จะยิงจำนวน sat กลับมาเป็น invoice เข้ามาที่เครื่องพี่อาร์ม เครื่องพี่อาร์มก็จะเห็นว่าโอเคสามสิบบาทที่
อ๋อ
request มาเมื่อกี้ตอนนี้มันกลับมาเป็น invoice
อ่า
สำหรับจ่ายตังค์ มูลค่าตื้อๆ sat เท่าไหร่ไม่รู้
อ่า
แล้วเครื่องพี่อาร์มก็จ่ายพอจ่ายปุ๊บเงินเข้าปึ้งธุรกรรมก็เสร็จสมบูรณ์
อืม แล้วจะรู้ได้ไงว่าเงินเข้าแล้ว
เป็นคำถามที่สำคัญเพราะว่าถ้าสมมติว่าปกติ คนสองคนใช้โทรศัพท์สองเครื่องออนไลน์ตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ผมเป็นคนรับตังค์เวลาที่เครื่องพี่อาร์มยิงเงินเข้าบัญชีผม
อ่า
เครื่องผมก็จะเด้งดึง ว่าว่าเงินเข้าแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ถูกถูก
ไอ้เครื่องเนี้ยตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันจนกระทั่งมาลอง test กันเมื่อกี้ก็คือว่าเวลาที่ไอ้เครื่องเนี้ย มันออก คิว อาร์ code เนี่ย มันจะสร้างโค้ดตัวหนึ่งคล้ายๆเป็น โอ ที พี แล้วกันคิดได้ว่าอย่างนี้
อ่า
เป็นโค้ดเป็นโค้ดที่ใช้ยืนยันครั้งเดียว
เป็นโค้ดที่ใช้ยืนยันครั้งเดียวอ๋อ
อ่า อ่าแต่นี้จะเป็นสี่หลักแต่ว่า หมายว่าของผมมันออกมาเมื่อกี้ที่จ่ายที่ขายเครื่องดื่มให้พี่อาร์มอ่ะเอาเป็นหนึ่ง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 สมมุติ
อ่า
อ่า พี่อาร์ม ถ้าสมมติว่าพี่อาร์มยังไม่จ่ายตังค์อ่ะพี่อาร์มจะไม่รู้ว่า ไอ้โค้ดนี่คืออะไร
อ๋อ
แต่ถ้าเงินพี่อาร์มวิ่งไปถึง node ปุ๊บ node มันจะยิงโค้ดหนึ่ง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 เนี่ยกลับมาที่เครื่องพี่อาร์ม
อืม
เพราะงั้นอ่ะถ้าสมมติว่าการจ่ายเงินสำเร็จผมจะต้องเห็นโค้ดหนึ่ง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 อยู่บนโทรศัพท์เครื่องพี่อาร์ม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่บนโทรศัพท์เครื่องพี่อาร์มแปลว่าเฮ้ยเงินยังไม่เข้า
อ่ามันมันมันก็คือธุรกรรมยังไม่สำเร็จ
ใช่ก็ก็อาจจะเกิดจากความผิดพลาดอะไรบางอย่างแต่โอเคเราเราก็ไม่ถือว่าเราทุจริตกันไงแต่ว่าในเมื่อเงินยังไม่เข้าพี่อาร์มก็ไม่ได้เครื่องดื่มพี่อาร์มอาจจะต้องสแกนใหม่หรืออะไรบางอย่าง
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าซึ่งไอ้เครื่องนี้มันก็สามารถออก ออกไอ้ตัว คิว อาร์ code เนี่ยได้เรื่อยๆ
อ่า
อืมแล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมไอ้เครื่องนี้ที่ออฟไลน์อยู่กับ node ซึ่งออนไลน์อยู่แล้วมันไม่ได้เชื่อมต่อกันอ่ะมัน generate code มันตรงกันได้ไง
เออนั่น สิ เออมันจะเลขโค้ดตรงกันได้ไงวะ
ก็เพราะว่าเราเซตค่าไว้ทีแรกไง
อ๋อ
ที่เราเอาโค้ดยาวๆที่เป็น string ยาวๆอ่ะ
อ่า string ยาวๆครับ
จาก จาก แอล เอ็น Bit อ่ะมาใส่ไว้ในเครื่องเนี้ยมันทำให้มัน
อืม
generate ออกมาตรงกัน
อ๋อ
อืม
โอ้ย
เออ
แม่งน่าทึ่งว่ะ
นะถึงเพราะงั้นก็คือใครที่สนใจคิดว่าระบบนี้มีประโยชน์ก็ ลงชื่อไว้ได้ในโพสต์ของทั้งสาม
อ่า
สามกลุ่มที่พี่เดชาเอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook พี่เดชาก็จะรวบรวมจำนวนมาระดับหนึ่งแล้วก็จะ อ่าไปสั่ง
อ่า
ไปสั่งผลิตเครื่องนี้ที่เป็น edition พิเศษสำหรับพวกเรา
อ๋อเอ้ยสั่งอันนี้คือ
อืม
สั่งผลิตเป็น พิเศษของของพวกเราเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็คือคนที่อ่าอยู่ในล็อตการสั่งซื้อครั้งเนี้ยก็อาจจะได้เครื่องที่มีสีสันหน้าตามีกราฟิกบางอย่างที่หาที่ไหนไม่ได้
อ่าคือ
อันเนี้ยก็ต้องรอดูไอเดียพี่เดชาทีหนึ่งว่าจะไอเดียจะว่าแจ่มว้าวไหม
<laughs> เราต้องรอดูไอเดียพี่เดชาใช่ไหมเฮ้ยแล้วในกลุ่มอ่ะผมเห็นพี่เดชาก็โพสต์ไอ้รูปลา
อ่า
คืออะไรวะ
ลา ลาอะไรนะ
รูปลารูปลาแล้วมีอะไรเขียนน่ะ
เรา เราเราควรให้พี่เดชาอธิบายเองไหมทีหลัง
<laughs>
กีดปิดเป็นความลับไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวให้พี่เดชา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ค่อย
อธิบายเองใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยรูปรูปรูปเนี้ยรูปรูปเนี้ยรูปเนี้ยรูปเนี้ยเออใช่ใช่รูปเนี้ย
อ่า ก็เพราะงั้นก็คือพี่เดชาบอกว่าอันเนี้ยเป็น เป็นโปรเจกต์ของที่พี่เดชาคุยกับพี่จิมไว้เพราะงั้นก็คือเราอาจจะได้ยินคำตอบออกมาจากปากของใครสักคนหนึ่งในสองคนนี้
โอ้ เราเราต้องแง้มแง้มปากเขาพูด <laughs>
โอเคตามนั้น Space Bar วันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่าไหม
อ่ะเราแป๊บหนึ่งก่อนก่อนที่เราจะไปเราพูดถึงว่าไอ ชินโฮเนี่ยมายังไงก่อนอันเนี้ยตอนต้นเรายังไม่ได้ยังไม่ได้พูดเลยว่าที่เนี่ยเราเดินทางมายังไงกันบ้าง
อ๋อ อ๋อวิธีเดินทางใช่ไหม
ใช่
เรามาคนละวิธีกันนี่
อ่า
อ่ะพี่พี่พูดก่อนพี่มาไง
อ่าผมขับขับรถมาแล้วก็จริงๆง่ายมากเลยนะคือมันอยู่สะพานสะพานข้ามแม่น้ำกรุงธนบุรีนะ
สะพานกรุงธนบุรีหรือหรืออีกชื่อหนึ่งคือสะพานสังฮีอ่า
เออ อ่าสะพานสังหี คือมันจะมีซอยก่อนก่อนถึงสะพานอ่ะถ้าถ้าเราขับมาจาก ฝั่งนู้นฝั่งอะไรพี่ก็ไม่ได้มากรุงเทพนานพี่ก็จำไม่ได้
ก็คือตรงนี้คือฝั่งธนฝั่งนู้นคือฝั่งพระนคร
อ่า อ่าอ่า อ่าขับมาฝั่งขาเข้าพระนครใช่ไหมมันจะมีก่อนก่อนถึงสะพานมันจะมีซอยให้เลี้ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วเลี้ยวมาเรื่อยๆเลยจะเจอโรงแรม
อืม ก็คือพี่มาทางฝั่งธน
ใช่
อ่ะพี่มาแบบเหมือนจะขึ้นสะพานเลยแต่พี่ไม่ขึ้นพี่ล้อซ้าย
อ่า ใช่
แล้วก็พอถึงซอยแถวแถวตีนสะพานอ่ะ
ใช่ใช่มีซอยอยู่ตีนสะพานใช่
ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา อ่า แล้วพี่ก็ขับรถเข้ามาที่ที่ไหนนะ
โรงแรมเนี่ย
โรงโรงแรม Royal River
รอยัลริเวอร์เนี่ยครับแล้วก็ไปจอดจอดรถมันที่โรงแรมมันจะมีลานจอดรถอยู่
แล้วก็ขับ
อ่าอันนี้ใครใครที่เอารถส่วนตัวมาก็ไม่ต้องห่วงมันที่โรงแรมก็มีลานจอดรถอยู่
โอเคไม่ต้องห่วงเรื่องจอดรถแต่แต่ห่วงเรื่องจะขับกลับได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็อาจจะมาหาเอาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งหรือก็เอาแฟนมาด้วยก็ได้ให้ให้ให้ช่วยขับรถอะไรเงี้ย
อ่า โอเค คิดดี
<laughs>
หรือถ้ามาคนเดียวกลับไม่ไหว
มาคนเดียวมายังไงอ่ะ
ก็นอนโรงแรมไง
เออโรงแรมโรงแรมก็นอนได้นะเออ
โอเคตามนั้น
อ่ะแล้วขิงมายังไงก่อน
ผมอะมา เอ็ม อาร์ ที
อ่า
รถไฟฟ้าใต้ดินจะเรียกว่าใต้ดินก็คงไม่ใช่เพราะตอนขึ้นมันใต้ดินผมขึ้นที่ลาดพร้าว
อ๋อ
ตอนขึ้นที่ลาดพร้าวเป็นรถไฟใต้ดินแต่พอผ่านไปสักพักมันพุ่งมาบนดิน
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือมันกลายเป็นรถไฟลอยฟ้าแล้วตอนตอนมาถึงเนี้ย
โอเคโอเค
มาลงที่สถานีสิรินธร
อาสถานีสิรินธร
ทางทางออก สาม ดี
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็คือทางออกสามเนี่ย มันวุ่นวายระดับหนึ่งคือ
คนเยอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนเยอะคือออกป้ายเยอะ คือคือออกมาจากจากตัวสถานีอ่ะออกมาเป็นทางออกสามแต่ว่าพอมันเหมือนเป็นสกายวอล์กอะพอลงที่หนึ่งก็เป็น
อ๋อ
สาม เอ ลงอีกที่หนึ่งก็เป็น สาม บี ลงอีกที่หนึ่งก็เป็นสาม
อ่า
ซี โอเคเราก็ตามป้าย
อ่า
สาม ดี มาเรื่อยๆแล้วกัน
เออ
อ่ะลงมาถึงป้าย สาม ดี ปุ๊บก็เดินเลียบริมถนนมาก็คือเหมือนเหมือนที่พี่อาร์มพูดเมื่อกี้คือเดินไปตามสะพานเดินเดินไปทางสะพาน
เออ ผมเห็นข้างหลังมันมีเรือโดยสารอยู่นี่ใช่ไหมแล้วมันมันจะมีท่าท่าเรืออยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
อืมอืมอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจละ
อืมเนาะ
แต่ว่าอ่าอ่าปัดความรับผิดชอบเลยแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยว
แผนแผนที่การเดินทางมาที่ที่นี่มีลงไว้อยู่ในในเพจชิดเบียร์
แผนที่การเดินทาง ที่นี่นะ โอเค อ่า
อ่าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกไปทำไมแต่ว่าณวันที่เราอัดรายการอยู่เนี่ยคือวันที่สิบหกซึ่งวันที่สิบเจ็ดคือพรุ่งนี้มันจะเป็นวัน grand opening ของร้านชิโท
อ่า
ซึ่งก็ไม่รู้จะบอกไปทำไมเพราะว่าวันที่คลิปนี้ออกอ่ะก็คงเลยไปแล้ว
คงเลยไปแล้วใช่
เพราะงั้นก็สำหรับคนดูที่ดูอยู่ทางบ้านทุกคนก็บ๊ายบายครับสวัสดี
บ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับว่าเราจะไปกันที่ไหน
ตอนไหนก็ไม่รู้ที่มีอีเวนต์หลักแล้วเราก็จะมาถ่ายกันแบบนี้แหละ
ใช่ครับสวัสดีครับ